คำว่าคอร์รัปชันสำหรับผมตรงนี้ความสวยหรูที่มาจากคำว่าโกง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างการโกงหรือคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นรากฐานที่มันมีมายาวนานจนเรารู้สึกชินชาไปแล้วรู้สึกไม่ยุติธรรมอะครับสำหรับ หลายๆอย่างแล้วก็หลายๆคนที่ทั้งเป็นผู้ถูกคอร์รัปชันเองหรือว่าเป็นผู้เสียผลประโยชน์จาก การคอร์รัปชันกระบวนการคอร์รัปชันต่างๆอะครับผม ทำให้ หลายๆคนที่ควรจะได้สิทธิ์ในการเท่าเทียมหรือว่า ใน การเข้าถึงต่างๆได้ขาดผลประโยชน์ตรงนี้ไปครับเราถูกปลูกฝังมาให้รู้สึกว่าเราอยากได้รับผลประโยชน์ส่วนตัวที่สูงที่สุดอะครับ พอด้วยการที่เราต้องการผลประโยชน์ที่สูงที่สุดทำให้เรามีความต้องการที่จะใช้วิธีการใดก็ได้ที่ทำให้ได้ผลประโยชน์นั้นมาจะเห็นได้จากรากเหง้าง่ายๆตั้งแต่ ในครอบครัวเองก็ตาม หรือว่าในโรงเรียนเองก็ตามหรือว่าแม้แต่ สถาบัน ต่างๆก็จะมี การคอร์รัปชันเล็กๆน้อยๆให้เห็นอย่างนมโรงเรียนอย่าง เรื่องข้าวหรือว่า เรื่องเงินทอนการตลาดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม ถ้าเราไม่เริ่มคอร์รัปชัน เท่ากับการคอร์รัปชันจะหายไป1ครั้งถ้าคนอื่นไม่เริ่มคอร์รัปชันการคอร์รัปชันก็จะหายไปอีก1ครั้ง ถ้าทุกคน ไม่คิดที่จะเริ่มการคอร์รัปชันมันก็จะไม่มีการคอร์รัปชันถูกต้องไหมครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงจาก1คน มันก็จะกระจายวงกว้างไปถึงทุกคนเองโดยที่ อันนี้ผมรู้สึกว่าตัวบริบทกฎหมายไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแต่ว่าเมื่อคนหนึ่งเปลี่ยนไป มันเป็นแรงกระเพื่อมที่จะทำให้อีกหลายๆคนเปลี่ยนไปอะครับ แล้วการปลูกจิตสำนึกให้ เราตระหนักถึงการคอร์รัปชันมันจะทำให้ในส่วนนี้ จะลดการคอร์รัปชันไปเองจนในที่สุดมันอาจจะดีขึ้น ถึงจุดที่ไม่มีการคอร์รัปชันได้ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันครับ รายการที่จะตีแผ่ทุกเรื่องทุจริตและคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ รวมถึงการป้องกันและปราบปรามของทางภาครัฐนะครับ ผู้ชมครับ ปัจจุบันนี้หลาย ๆ หน่วยงานนั้นได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างความโปร่งใส และการลดการทุจริตในองค์กรนะครับ ซึ่งหน่วยงานที่มีความสำคัญและมีการพัฒนาในเรื่องนี้ นั่นก็คือสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการครับ ซึ่งมีวิธีการในการที่จะพัฒนากระบวนการ และสร้างความโปร่งใสให้กับหน่วยงานที่เป็นของทางราชการนะครับ แต่วิธีการดำเนินการอย่างไร และจะสร้างความโปร่งใสได้มากน้อยแค่ไหนคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันสัปดาห์นี้ครับ ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักงานกพรนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่ได้ให้การพัฒนาระบบราชการครับและตอนนี้ผมอยู่กับท่านอารีพันธ์เจริญสุขครับซึ่งท่านเป็นรองเลขาธิการกพรครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอยากทราบอำนาจหน้าที่และก็ขอบเขตการทำงานของทางกพรนะครับว่ามีความสำคัญแล้วก็มีวิธีการทำงานอย่างไรครับท่านครับ
ค่ะสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการเนี่ยนะคะ
ครับ
เน้นนะคะพัฒนาระบบราชการเนี่ยบทบาทหน้าที่ของเราเองเนี่ยค่ะก็คือการปรับระบบการทำงานของภาครัฐของหน่วยงานภาครัฐนะคะที่สามารถตอบโจทย์ประชาชนคำว่าปรับระบบเนี่ยก็จะมีทำได้หลายเรื่องเหมือนกันนะคะตั้งแต่เรื่องบทบาทภารกิจเรื่องโครงสร้างส่วนราชการเรื่องการบริการประชาชนนะคะรวมทั้งถึงเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการค่ะ
ครับ อืมครับ อืม อืมครับพอพูดถึงราชการเนี่ยประชาชนก็ต้องมีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของการคอร์รัปชัน อาจจะเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันทางกพรนี้มีบทบาทแล้วก็ในการกำกับดูแลเรื่องนี้ยังไงครับท่าน
คือการออกแบบระบบงานพูดง่ายๆนะคะการออกแบบระบบงานเนี่ยจะต้องคำนึงถึงสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือความโปร่งใส
ครับ อืม
แต่พอการออกแบบระบบงานสิ่งที่ประชาชนสัมผัสได้ก็จะเป็นเรื่องการบริการประชาชนค่ะ
ครับ
ในแง่ของการบริการประชาชนเนี่ยเราจะต้องมีทั้งความสะดวกรวดเร็วนะคะราคาถูกและโปร่งใสตรวจสอบได้ค่ะเพราะฉะนั้นคำโปร่งใสเนี่ยจะเป็น
อืม ครับ
keyword สำคัญในการให้บริการประชาชนค่ะ
อืมเราก็เลยมีการพัฒนาระบบเพื่อที่จะลดการ
ใช่ค่ะ
ทุจริตคอร์รัปชันในองค์กรเองระบบที่ว่าเนี่ยคืออะไรครับท่าน
ใช่ คืออย่างตอนนี้ที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่นะคะก็จะมีเรื่องพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นกฎหมายกลางนะคะที่ออกมาตั้งแต่ปี 2558 ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ค่ะจะบอกออกแนวปฏิบัติไว้เลยว่าในการบริการประชาชนนั้น จะต้องมีขั้นตอนอย่างไรใช้ระยะเวลาเท่าไหร่มีค่าธรรมเนียมอย่างไรแล้วก็จะต้องเปิดเผยให้ประชาชนทราบค่ะ
อืม อื
ว่าการบริการนั้น
ม
มีเงื่อนไขอะไรอย่างไรบ้างซึ่งประเด็นนี้ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของความโปร่งใสนะคะที่ประชาชนสามารถติดตามได้นี่ก็คือเรื่องที่1เรื่องที่2นะคะที่เป็นนกลไกที่มาช่วยให้เกิดความโปร่งใสก็คือเราได้นำระบบเทคโนโลยี
ครับ อือฮึครับ
มาให้บริการประชาชน หรือที่เรารู้จักกันนะคะการให้บริการผ่านระบบออนไลน์ e-service
อื มครับ
ซึ่งอันนี้เป็นแนวนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วที่อยากจะขับเคลื่อนรัฐบาลไปสู่รัฐบาลดิจิทัล และอีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องการทำให้ภาครัฐเป็นภาครัฐระบบเปิด ภาครัฐระบบเปิดเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าภาคส่วนอื่นนะคะจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมให้ความคิดเห็นนะคะแจ้งเรื่องร้องเรียืน
อืมครับ อ ม
หรือว่ามาติดตามการทำงานของภาครัฐค่ะอันนี้ก็เป็นกลไกหลักๆนะคะที่ช่วยในเรื่องความโปร่งใสแล้วก็ลดการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ
ครับ ครับซึ่งแสดงว่าในปัจจุบันเนี่ยการทำงานของเจ้าหน้าที่เอง
ค่ะ
ในการที่จะมาติดต่อเรื่องราวต่างๆเนี่ยเริ่มเป็นทางอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นสามารถที่จะจองคิวผ่านทางออนไลน์หรือลดการที่จะเผชิญหน้ากับทาง เจ้าหน้าที่เองด้วยใช่ไหมครับเพื่อลดการทุจริตต่างๆซึ่งผลตอบรับเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับท่านมีการลดการทุจริตน้อยลงไหมหรืออย่างไรครับ
คือดิฉันคิดว่านะคะส่วนหนึ่งเนี่ยพอเราเปิดเป็นระบบ
ครับ
e-service นะคะหมายถึงหน่วยงานต่างๆเนี่ยมีความร่วมไม้ร่วมมือประกอบกับอีกสถานการณ์หนึ่งด้วยค่ะก็คือตอนที่เราเผชิญกับ
ครับ โควิดใช่ไหมครับ
โควิดใช่ค่ะโควิดนะคะได้เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส
ครับ
เพราะว่าหน่วยงานภาครัฐก็ปรับตัวสามารถให้บริการผ่าน e-service ได้เลยพอผ่าน e-service ข้อดีของการเป็น
อืม
e-service เนี่ยค่ะก็คือสามารถยื่นเรื่องผ่านระบบออนไลน์ได้ประกอบกับล่าสุดนะคะได้มีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งค่ะเพิ่งออกมามีผลบังคับใช้เมื่อปลายปี
ครับ
2565
ครับ
คือพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ครับ
ตัวนี้เองก็เป็นกฎหมายที่สำคัญค่ะที่บอกว่าต่อไปประชาชนสามารถยื่นเรื่องผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ นะคะ
อืม
การข้อดีของการทำผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นี่ก็คือนอกจากสะดวกแล้วนะคะอีกระบบหนึ่งก็คือสามารถ
ครับ
tracking ได้คำว่า tracking ก็คือติดตามเรื่อง
อือฮึครับ
เห็นขั้นตอนนะคะมันจะคล้ายๆระบบที่เราไปซื้อของในอีคอมเมิร์ซอะค่ะ
อ๋อ ครับปัจจุบันนี้ขั้นตอนอยู่ตรงถึงไหนแล้วจุดไหนยังไงใช่ไหมครับก็สามารถที่จะติดตามได้
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้ค่ะจะช่วยเรื่องความโปร่งใส
อืม
กับอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่พยายามผลักดันให้หน่วยงานภาครัฐกำหนดไว้ในคู่มือประชาชนก็คือการใส่เงื่อนไขหลักเกณฑ์ค่ะว่าหลักเกณฑ์อะไรที่จะอนุมัติหรือไม่อนุมัติอย่างไร
อือฮึครับ ครับ
นะคะจะได้ลดการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ให้น้อยลง
อืม
เพราะว่าหลักการของการเป็น e-service หรือการพัฒนาออนไลน์เนี่ยค่ะ
ครับ
เราอยากให้ไปถึงจุดที่ ประชาชนไม่ต้องเดินทางมาติดต่อเลยนะคะ
อยู่บ้านก็ติดต่ออย่างงี้ได้ใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะก็คือลดการ พบปะหน้าเลยถ้าในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อื ม
zero touch
ครับ
ก็คือไม่ต้องมาพบปะหน้ากันเลยนะคะอันนี้ก็จะสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดการทุจริตคอร์รัปชันได้ด้วยค่ะ
อืม อื มก็คือต้นเหตุของการทุจริตเนี่ยอาจจะเจอกับทางประชาชนมาติดต่อเจ้าหน้าที่
ค่ะ
อาจจะมีการยื่นซองมีการให้
<chuckles>
อะไรต่างๆเพื่อที่จะได้ลัดคิวเร็วขึ้นแต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะถ้าเราเอาระบบเรื่องนี้เข้ามาใช้นะคะแล้วก็ทุกหน่วยงานก็ทำเรื่องนี้กันอย่างเต็มที่นะคะ
อืม ครับ
ก็พยายามทุกวิถีทางค่ะที่จะปิดช่องว่างเหล่านี้ให้น้อยที่สุดนะคะ
อืมครับ
ที่จะเป็นไปได้
ปัจจุบันเนี่ยคือทุกหน่วยงานที่มีการติดต่อกับทางภาครัฐเองเนี่ยก็คือใช้ระบบนี้ใช่ไหมครับหรือว่าเราจะพัฒนาต่อไปยังไง
คือ ตอนนี้ ยังวิ่งอยู่2ระบบนะคะก็คือทั้งติดต่อณ
ครับ
หน่วยงานแล้วก็ติดต่อผ่านออนไลน์ ซึ่งประชาชนสามารถเลือกได้ตามความถนัด
อืม ครับ
เพราะในกฎหมายใหม่ที่ออกมาคือพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์เนี้ย
ครับ
บอกกับประชาชนได้เลยว่าถ้าจะใช้บริการออนไลน์สามารถใช้ได้ เกือบทุกงานนะคะมีแค่5งานเท่านั้นเองที่
อืม
ต้องมาด้วยตนเองงานที่เหลือทั้งหมดติดต่อผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้5 งานที่ว่านั้นก็คือทำบัตรประจำตัวประชาชนทำพาสปอร์ตนะคะแล้วก็จดทะเบียนสมรสจดทะเบียนหย่าแล้วก็ขอืจดทะเบียนบุตรบุญธรรมค่ะ
อ๋อ ครับ อ ม ครับ
มีแค่5เรื่องนี้เท่านั้นที่
ที่จำเป็นจะต้องมาที่สำนักงานนั้น
ค่ะต้องมาแสดงตัวตนนอกนั้นถ้าประชาชนบอกว่าไม่สะดวก หน่วยงานจะต้องจัดระบบให้ค่ะว่าสามารถติดต่อผ่านออนไลน์ได้
อืมคือมีหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับโอ้โฮก็มีข้อดีหลายๆอย่าง มีข้อเสียไหมครับในการที่เราลดการที่ประชาชนจะมาเจอกับทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยครับมัน มีผลอย่างอื่นไหมครับ
คือ เรื่องข้อเสียคงไม่มีนะคะเพราะมันประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ ทั้งผู้ให้บริการแล้วก็ผู้รับบริการประชาชนไม่ต้องเสียค่ารถไม่ต้องเดินทางไป
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยค่ะ
ครับ
ในการออกแบบระบบ e-service ของภาครัฐในปัจจุบันก็ต้องยอมรับตรงๆนะคะว่ามันยังไม่สะดวกแบบเหมือนยื่นปุ๊บ คืออาจจะยื่นสะดวกนะคะแต่ความรวดเร็วหรือการปรับกระบวนการภายในเนี่ย
ครับ
เป็น e-service แต่อาจจะยังช้าอยู่
อือฮึ อือฮึครับ
นะคะซึ่งอันนี้อยู่ระหว่างการแก้ไข เพราะว่าสิ่งที่ทำในปัจจุบันเนี่ยค่ะที่เป็น
อืม
เรื่องจริงก็คือ เราเอาระบบอิเล็กทรอนิกส์มาให้บริการประชาชน แต่บางครั้งบางหน่วยงานก็ยังไม่ได้ปรับกระบวนการภายในค่ะ
อื
เช่นในกฎหมายเดิมกำหนดว่ามีอยู่
ม
4 ขั้นตอน
ครับ
เราก็คาดหวังว่าเป็น e-service น่าจะเหลือแค่ขั้นตอนเดียว
อา
ยื่นปุ๊บอนุมัติปั๊บนะคะแต่ในความเป็นจริงบางงานก็ยังมีขั้นตอนภายในที่มีเหมือนมีระบบดิจิตอลแต่ข้างในยังเป็นระบบ
ครับ ใช่ครับ อืม
manual วิ่งอยู่นะคะซึ่งอันเนี้ยื
อ มครับ
ก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงค่ะว่าจะสามารถปรับระบบได้ยังไง
ครับ อืมครับคือเพราะบางเรื่องก็ไม่สามารถที่จะให้ทางเอไอหรือประมวลผลได้ทันทีก็จำเป็นที่จะต้องใช้เจ้าหน้าที่ในการใช้ดุลพินิจในแต่ละเรื่องแต่ละเคสต่างๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วในอนาคตนะครับประเทศไทยของเราเนี่ยข้าราชการเนี่ยจะมีการพัฒนาไปในรูปแบบไหนยังไงไหมครับท่าน
คือภาพในอนาคตที่เราอยากจะเห็นเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าพูดถึงเป็นตัวนโยบายของการพัฒนาระบบราชการอย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นนะคะ
ครับ
เราอยากให้การบริการประชาชนการติดต่อราชการเนี่ยโดยใช้ระบบ ดิจิทัล e-service มาใช้ ซึ่งปัจจุบันเองประชาชนก็คุ้นเคยมากนะคะ เพราะว่าคุ้นเคยกับการลงทะเบียนนะคะ
ครับ
คุ้นเคยกับการใช้กระเป๋าเป๋าตังอะไรพวกนี้คล่องมากนะคะ
อื มครับ
หรือโครงการสำคัญสำคัญของรัฐ เช่นโครงการคนละครึ่งเนี่ย
ครับ
ก็ได้สร้างองค์ความรู้ในการใช้ระบบเทคโนโลยีของประชาชน
ครับ
ซึ่งอันนี้ค่ะคือภาพอนาคตที่เราอยากเห็น เราอยากให้ดิจิทัลเนี่ยค่ะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ให้ชีวิตของผู้รับบริการผ่านระบบมือถือได้เกือบทุกระบบนะคะ เพราะว่า
อืมครับ
เราคุ้นกันมาก
ครับ
กับอีกอันนึงอะค่ะที่จะเป็นประโยชน์มากก็คือการทำให้ภาครัฐเป็นระบบเปิด หรือ Open Government นะคะ
อืม
ก็คือว่า เวลาภาครัฐทำงานเนี่ยจะต้องเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ
ครับ
ให้เห็นเลยค่ะ แล้วก็ให้ภาคส่วนอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น ให้ตั้งข้อสงสัยนะคะ ให้แจ้งข้อร้องเรียนหรือข้อเสนอแนะต่างๆ ให้กับภาครัฐ
อืม
หรือแม้กระทั่งเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานกับภาครัฐเลยค่ะ หรือเข้ามามีส่วนร่วมตรวจสอบการทำงานของภาครัฐเลย
อืม ครับ อ
อันเนี้ยเพราะว่า
ื ม
อย่างสำนักงานกพล.เราเคยทำโครงการที่เพื่อลดทุจริตคอร์รัปชันนะคะ เราก็พบว่าปัจจัยสำคัญสำคัญเลยที่ช่วยลดได้เนี่ยจะมีอยู่2เรื่องด้วยกัน
ครับ
เรื่องแรกก็คือไปแก้ที่ระบบ ว่าระบบงานอะไรที่มีความเสี่ยง
ครับ
ก็เอาดิจิทัลเข้ามาใช้ เช่นสมมุติมีเครื่องสแกน
อืม
ก็ใช้เครื่องสแกนแทนเครื่องใช้คนตรวจใช่ไหมคะ
อือฮึ
เพราะคนตรวจก็อาจจะมีแบบใช้ดุลพินิจบ้าง
ครับ
เราก็เอาเครื่องมาใช้แทนคน
ครับ
กับอันที่2ให้ประชาชนนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบการทำงานของภาครัฐเลย
อืม
อย่างเช่นขอยกตัวอย่างนะคะ
ครับ
กรมทางหลวงชนบท อย่างการตรวจรับงานรับถนนเนี่ยค่ะ ก็ให้ภาคประชาชนเข้ามาร่วมตรวจสอบด้วย
อืมคืออย่างลงไปตรวจรับถนนประชาชนก็สามารถมามีส่วนร่วมได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูว่าแบบคุณลักษณะนี้ได้ไหม
อืม
อุปกรณ์ต่างๆถึงรวมถึงคุณภาพได้ด้วยไหม
ความหนาของถนนอะไรวัสดุ
ขนาดเหล็กหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ดีมากๆค่ะที่จะช่วยกันนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยจำเป็นไหมครับที่หน่วยงานภาครัฐเนี่ย จำเป็นจะต้องเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินต่างๆงบประมาณต่างๆที่จะถูกนำมาใช้ในแต่ละกรมแต่ละกระทรวงอะครับ
คือทางสำนักงานกพรนะคะร่วมกับสำนักงานสถิติแห่งชาติและสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเนี่ย
ครับ
พยายามขับเคลื่อนแนวคิดเรื่อง Open Data ค่ะ
ครับ
ก็คือการเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ ทางกพลได้กำหนดให้เป็น
อืม
KPI นะคะเป็นตัวชี้วัดของหน่วยงานราชการเลยที่ต้องเปิดเผยข้อมูลออกมา
อืมครับ อืม
แล้วก็นำข้อมูลนั้นไปขึ้นอยู่บนระบบของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลโดยมีสำนักงานสถิติเนี่ยค่ะเป็นเจ้าภาพในการผลักดันในการจัดทำข้อมูลต่างๆ
อืม ครับ อือฮึครับ
ซึ่งตอนนี้เรามีข้อมูลกว่า 7,000 ชุดนะคะที่ไปเปิดเผยอยู่ใน opendata.go.th
อืม
ของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลค่ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ช่วยทำให้เกิดความโปร่งใสมากยิ่งขึ้น
อืม
ของการใช้ข้อมูลการดำเนินงานต่างๆของภาครัฐ
ครับ
หรือแม้กระทั่งหน้าเว็บของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลก็มีเว็บที่ชื่อว่าภาษีไปไหน
อ๋อครับครับ
เคยได้ยินใช่ไหมคะ อันนั้นก็ดีมากนะคะ เพราะจะเห็นเลยว่างบประมาณที่ลงไปเนี่ยได้กระจายไปอยู่ใน ลักษณะงานแบบไหนในท้องถิ่นไหนจังหวัดไหนอย่างไรบ้างค่ะ
อืมครับซึ่งลักษณะนี้ก็จะเพิ่มความโปร่งใสคนก็จะรู้ว่าภาษีที่คุณจ่ายในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยถูกกระจายไปหน่วยงานไหนยังไงบ้างอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยลดการคอร์รัปชันในองค์กรต่างๆด้วยและที่สำคัญคือได้กำหนดเป็น KPI นั่นหมายความว่าทุกองค์กรที่ต้องรับ KPI ตัวนี้ไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ แล้วอื่นๆล่ะครับประชาชนจะเห็นอะไรเกี่ยวกับความโปร่งใสในระบบราชการเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ค่ะก็อยากให้ มีความหวังนะคะ
ครับ
ว่าทุกอย่างกำลังก้าวไปในทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องการสร้างความโปร่งใสการลดทุจริต
ครับ
แล้วก็ตัวเทคโนโลยีในอนาคตเองเนี่ยค่ะจะมาช่วยได้มากเลยในอนาคตที่เขาพูดถึงเทคโนโลยีตัวใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเห็นข้อมูลนะคะว่ามันไหลจากไหนไปไหนอะไรยังไง
ครับ
แล้วก็รวมทั้งการให้บริการที่ถูกตรวจสอบได้มากขึ้น
อืม
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยรวมทั้งการพัฒนาระบบงานนะคะที่เราอาจจะมีการปรับกระบวนงานที่มันมีขั้นตอนบางขั้นตอนที่อาจจะใช้ดุลพินิจ นะคะอาจจะ
อือฮึครับ
ปรับขั้นตอนบางขั้นตอนลงไปก็ทำให้การทำงานนะคะมีความชัดเจนโปร่งใสมากขึ้นค่ะ
อืมครับแต่จริงๆแล้วประชาชนจะสามารถตรวจสอบได้มากน้อยแค่ไหนครับอันนี้คือประชาชนก็สงสัยว่าเอ๊ะอยู่ดีๆเราจะสามารถเข้าเดินไปสอบถามได้เลยไหมว่าหน่วยงานนี้ใช้งบอะไรแล้วก็ใช้งบไปเท่าไรเขาสามารถทำอย่างนั้นได้ไหมครับ
จริงๆแล้วโดยหลักเนี่ยนะคะ
ครับ
หน่วยงานราชการก็จะต้องทำตามพรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการอยู่แล้ว
ครับ อ
ก็มีข้อืมูลส่วนที่เปิดเผยได้และนอกเหนือจากพระราชบัญญัติดังกล่าวนะคะ
ม
ที่อย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ข้อมูลต่างๆจะถูกเปิดเผยออกไปผ่าน opendata.go.th อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นประชาชนสามารถเข้าไปตรวจสอบได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยค่ะในภาครัฐเองมีช่องทางที่จะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนะคะเข้ามาร้องเรียนนะคะติดตามหรือข้อเสนอแนะต่างๆ
ครับ
อย่างอาจจะรู้จักนะคะ
อือฮึ ครับ
แอปพลิเคชัน Traffy Fondue
อ๋อฟองดูครับ
อันนั้นก็เป็นเหมือนช่องทางอันนึงนะคะที่ช่วยส่งเสียงออกมาได้หรือว่าเรามีช่องทางของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
ครับ ครับ
ที่พูดเรื่องร้องเรียน 1111 ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ทุกหน่วยงานก็จะมีช่องทางเหล่านี้ให้ประชาชนร้องเรียนเข้ามาแล้วเดี๋ยวนี้ต้องขอเรียนนะคะว่าเรื่องร้องเรียนที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามาเนี่ยเป็นเรียกว่าลำดับความสำคัญแรกๆที่ผู้บริหารองค์กรจะต้องรีบลงมาแก้ไขแล้วก็ติดตามค่ะ
ครับ อืม ครับ อืมอันนี้สมมุติว่าถ้าเกิดได้รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยระยะเวลาในการที่จะตอบข้อสงสัยหรือการแก้ปัญหาให้ประชาชนเนี่ยเราใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับท่าน
ขึ้นอยู่กับประเภทเรื่องค่ะเพราะบางเรื่องแค่ช้า3ชั่วโมงก็อาการหนักแล้ว
อือฮึครับ อือฮึยกตัวอย่างสักเรื่องได้ไหมครับที่ประชาชนมักจะร้องเรียนเข้ามาบ่อย
ถ้าเป็นเรื่องร้องเรียนที่เข้ามาในกพรนะคะ
ๆครับ
ที่ยังเจออยู่บ้างนะคะก็คือว่า ไปติดต่อราชการแล้วไหนบอกว่าไม่รับสำเนา
อือฮึครับ
แต่บางหน่วยงานทำไมยังรับสำเนาประชาชนอยู่สำเนาเอกสารในการติดต่อราชการทั้งที่เหมือนกับรัฐบาลได้ประกาศไป
ครับ
พอเราได้รับเรื่องนี้ปุ๊บเราก็จะถามว่าหน่วยงานไหนนะคะแล้วก็จะติดต่อไปที่หน่วยงานนั้นเลยค่ะว่าทำไมต้องรับสำเนาไม่เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีอันนี้ก็คือเรื่องง่ายๆที่เจอนะคะ
อืม อื
หรืออย่างบางเรื่องที่เขาร้องผ่านมาเพราะว่ากพลเนี่ยจะมีช่องทางอยู่ช่องทางหนึ่งนะคะที่ประชาชนสามารถร้องเรียนผ่านไลน์ได้ชื่อว่า Line @goodgov for you ค่ะ
มครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็ถ้าเกิดไปพบเห็นการบริการที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานนะคะหรือว่าไม่สะดวก
อือฮึครับ
ก็สามารถร้องเข้ามากพลเราก็มีเจ้าหน้าที่นะคะที่จะทำหน้าที่ประสานนะคะอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาให้ท่านได้โดยตรงแต่จะประสานไปกับหน่วยงานที่ถูกร้องอะค่ะว่าทำไมเหตุการณ์แบบนี้จะแก้ไขอะไรยังไง
ครับ อืม ครับ
ซึ่งปกติเรื่องถ้าเป็นเรื่องร้องเรียนนะคะเราจะส่งต่อทันทีเลยเราจะไม่เก็บเรื่องไว้นะคะ
อือฮึ ครับก็ขอให้ประชาชนนั้นที่ได้
ค่ะ
เจอเรื่องปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการให้บริการของทางภาครัฐก็ให้ร้องเรียนมา
ค่ะ
ทางกพรได้
ได้เลยค่ะ
นะครับสุดท้ายนี้อยากให้ท่านสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการทำงานในการพัฒนาระบบราชการสักนิดหนึ่งครับท่านเชิญครับ
ค่ะ ก็คิดว่าในเรื่องของการพัฒนาระบบราชการเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะคะเราก็จะพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆ
อือฮึ
ซึ่งสิ่งสำคัญเลยที่อยากจะให้ประชาชนมั่นใจนะคะก็คือการบริการของภาครัฐในปัจจุบันที่ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเนี่ยเราได้ ทำตามมาตรฐานสากลนะคะมีความมั่นคงปลอดภัยในการติดต่อหรือการใช้บริการในเรื่องข้อมูลต่างๆให้เป็นไปตามมาตรฐานนะคะเรื่องการยืนยันตัวตนแล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นรวมทั้งอยากจะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกับการพัฒนาระบบราชการค่ะสามารถส่งความคิดเห็นต่างๆนะคะเข้ามาในการที่จะให้ข้อเสนอแนะแนะนำเพื่อไปการปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อไปค่ะ
อืมครับเรียกได้ว่าครบถ้วนนะครับในเรื่องของการพัฒนาระบบราชการนะครับประชาชนพี่น้องท่านใดนะครับที่มีข้อร้องเรียนต่างๆก็สามารถติดต่อได้ทางกพรเหมือนกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับมาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมให้ดีและโปร่งใสไปพร้อมกับเรานะครับวันนี้หมดเวลาของรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันแล้วครับผมและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ